การเมืองดี สังคมดี สุจริต โปร่งใส ในรายการ การเมืองสีขาว กับดิฉัน อัญชรีวงศ์สัมปัน ทาง TPchannel podcast
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยถึงโครงการบ้านเมืองสุจริต อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราเคยได้ประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันกับกิจกรรมของสุจริตโมเดล ณ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ฟังเป็นที่สิ้นสุดแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็ได้ผู้ที่ได้รับคัดเลือกและได้รางวัลมาแล้ว แน่นอนว่าวันนี้เราพาทุกท่านมาคุยกันค่ะ ต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่า สำหรับกิจกรรมสุจริตโมเดลนั้นเนี่ยเราได้เปิดรับสมัครนะคะไปเมื่อไหร่ประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ขยายระยะเวลามาจนถึงสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ซึ่งเป็นวัน ซึ่งเป็นวันที่มีการ มอบรางวัลกับผู้ที่ได้รับรางวัลผู้เสนอตัวอย่างสุจริตนะคะ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ผ่านทางแฟนเพจบ้านเมืองสุจริตนะคะ ซึ่งก็จัดขึ้นไปในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ณ ห้องโถงชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา โดยในพิธีมอบรางวัลนะคะ ตัวอย่างสุจริตหรือว่าสุจริตโมเดลนั่นเองเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากทางด้านของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ซึ่งโครงการหรือกิจกรรมสุจริตโมเดลนี้ก็ถือได้ว่าได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ ในกิจกรรมที่วันพฤหัสนั้นเนี่ยได้จัดขึ้นเป็นพิธีในการมอบรางวัลแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ที่เสนอตัวอย่างสุจริตเข้ามา แล้ววันนี้แน่นอนว่าเราไม่พลาดที่เราจะได้พาทุกท่านมาพูดคุยผ่านบุคคลนะคะ ที่เป็นผู้เสนอตัวอย่างสุจริตและได้รางวัลระดับดีมากในกิจกรรมที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขาว่าคำว่าสุจริตโมเดล ผ่านมุมมองของผู้เสนอตัวอย่างสุจริตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้รางวัลระดับดีมากนั้นเนี่ยประเภทประชาชนเป็นยังไง แน่นอนค่ะ วันนี้ผู้ชนะอยู่กับเราแล้วค่ะ คุณก่อเกียรติ ตักกศิลาพันธ์ ผู้เสนอตัวอย่างสุจริตเรื่องพ่อนพดลผู้อุทิศตนเพื่อคนตะลุมพุก ขออนุญาตต้อนรับนะคะ คุณก่อเกียรติหรือว่าคุณติวเตอร์เข้ามาอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณติวเตอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็ได้มีกิจกรรมพิธีมอบรางวัลนะคะ สำหรับกิจกรรมสุจริตโมเดล ต้องขออนุญาตถามเลยว่า หลังจากผ่านกิจกรรมตัวนี้มาตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากครับที่ว่าได้รับรางวัลนะครับ
ค่ะ
ก็คือเกินความคาดคิดนะครับ คือ สำหรับตัวผมเองนะครับก็ก็เพียงแค่ว่าอยากจะเผยแพร่ความดีของตัวอย่างสุจริตนะครับก็คือทางท่านผู้ใหญ่นพดลเพชรโกมลนะครับผู้ใหญ่บ้านตะลุมพุกที่ผมเคารพและศรัทธานะครับก็คือหรือที่ผมจะเรียกท่านว่าพ่อนพดลน่ะให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการได้รับรางวัลระดับดีมากก็เป็นความดีใจที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังคะต้องพูดอย่างนี้ว่ากิจกรรมสุจริตโมเดลเนี่ยคือการที่เราเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนหรือว่าน้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยที่ไปเห็นบุคคลนะคะหรือว่าใครที่มีการประพฤติตัวปฏิบัติตัวเนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่ดีในแง่ของการซื่อสัตย์สุจริตนั้นเนี่ยที่เป็นที่ประจักษ์เนี่ยได้นำเสนอผลงานกันเข้ามาแน่นอนว่าคุณติวเตอร์เป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ในประเภทของประชาชนและเสนอคุณพ่อนพดลผู้อุทิศตนเพื่อคนตะลุมพุกต้องขออนุญาตให้คุณติวเตอร์เล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดหนึ่งว่าคุณพ่อนพดลเนี่ยเป็นใครแล้วก็ท่านทำอะไรคะคุณติวเตอร์คุณติวเตอร์เลยอยากที่จะเสนอท่านเนี่ยเข้ามาเป็นสุจริตโมเดลหรือเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีในด้านของความสุจริตคะ
ครับสำหรับพ่อนพดลนะครับหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับนายนพดลเพชรโกมลนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านตะลุมพุกหมู่ที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ
ค่ะ
ก็ท่านเป็นผู้นำชุมชนนะครับที่ว่ามีจิตอาสามีความเสียสละและเป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะเป็นสุจริตโมเดลให้แก่ประชาชนลูกบ้านของท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการที่ผมเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะครับหรือพัฒนากรเนี่ยผมได้พื้นที่รับผิดชอบเป็นบริเวณหมู่บ้านของผู้ใหญ่นพดลอยู่แล้วนะครับการที่ได้มาทำงานทุกพีครับกับประชาชนกับผู้นำชุมชนเนี่ยทำได้ทำให้ได้เห็นนะครับ ตัวอย่างสุจริตท่านเนี้ยท่านทำงานอย่างไงและเป็นยังไงและได้รับฟังเสียงสะท้อนตอบกลับจากประชาชนนะครับว่าท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะเผยแพร่ความดีของท่าน
ค่ะ
ก็เลยได้ ดำเนินการนะครับส่งเรื่องราวเรื่องนี้สู่โครงการเนี่ยครับคัดสรรตัวอย่างสุจริตโมเดลครับ
ค่ะทีนี้มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าคะที่ทำให้ประทับใจหรือว่าชื่นชมในตัวของผู้ใหญ่บ้านหรือคุณพ่อนพดลช่วยยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้รับฟังว่าเป็นเป็นอะไรบ้างที่ทำให้เรามองเห็นว่านี่แหละคือบุคคลที่สมควรเหมาะสมกับคำว่าเป็นสุจริตโมเดลค่ะ
สำหรับเหตุการณ์นะครับที่ผมประทับใจในตัวพ่อนพดลนะครับหรือทางท่านผู้ใหญ่นพดลเนี่ยครับคือเหตุการณ์นะครับในช่วงประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งในช่วงนั้น มีการบุกรุกป่าชุมชน
อืม
นะครับหรือป่าชุมชนตะลุมพุกเนี่ย
ค่ะ
มีนายทุนนะครับที่จะเข้าไปลุกล้ำเพื่อนำมาเป็นพื้นที่ของตนเองเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ค่ะ
และมีกลุ่มผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ทำให้ป่าชุมชนนะครับในอดีตที่เคยสมบูรณ์ เกิดความเสื่อมโทรมเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ
พ่อนพดลเมื่อได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านจึงมีความคิดที่จะอนุรักษ์และปกป้องป่าชุมชนแห่งนี้
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับการดำเนินการในครั้งแรกพ่อนพดลถูกข่มขู่นะครับจากนายทุน
อืม ค่ะ
ถูกข่มขู่จากกลุ่มผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงโคกระบือนะครับ
ค่ะ
จนทำให้เกิดความไม่สบายใจแก่ทั้งพ่อนพดลและบุคคลในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
แต่พ่อนพดลก็ยังยืนหยัดที่จะต่อสู้ที่จะปกป้องป่านี้นะครับเพื่อให้เป็นมรดกที่ล้ำค่านะครับส่งต่อสู่ลูกหลานนะครับซึ่งดำเนินการด้วยวิธีการที่ประนีประนอมด้วยการที่รับฟังความคิดเห็นด้วยกระบวนการที่ลงประชามตินะครับและดำเนินการกับทางการนะครับก็คือประสานไปกับทางอุทยานแห่งชาติตาพระยาและก็กรมป่าไม้เพื่อมาดำเนินการจนทำให้ป่าชุมชนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยืนยงคงอยู่จนเป็นมรดกล้ำค่าที่สำคัญของหมู่บ้านตะลุมพุกจนถึงทุกวันนี้ครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่มาว่าทำไมคุณติวเตอร์ถึงได้ประทับใจในตัวคุณพ่อนพดล ทีนี้ต้องถามคุณติวเตอร์นิดหนึ่งว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ เราไปเห็นกิจกรรมของสุจริตโมเดลได้ยังไงคะ แล้วก็มีอะไรที่เกิดจุดประกายขึ้นว่าอยากที่จะส่งคุณพ่อนั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับโครงการนี้ค่ะ
ครับสำหรับตัวอย่างสุจริตโมเดลนะครับคือโครงการนี้ซึ่งผมได้ผมได้ติดตามนะครับติดตามข่าวสารทางบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้ก็ได้เห็นโครงการนี้ปุ๊บผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ผมมีความประทับใจคุณพ่อนพดลอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าอย่างน้อยไม่ได้หวังถึงว่าเงินรางวัลหรือสิ่งใดต่างๆก็ตามนะครับ
ค่ะ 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 อืม
หวังเพียงแค่ว่าอยากจะเผยแพร่ความดีให้เป็นที่ประจักษ์แค่นั้นเพื่อเป็นกำลังใจแก่คุณพ่อนพดลนะครับ
อืม อืม
ให้เป็นความภาคภูมิใจของตัวคุณพ่อเองผมก็เลยคิดที่จะดำเนินการส่งต่อเรื่องราวนี้สู่โครงการนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าบางทีเนี่ยการที่เราเสนอเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้จะไปยึดใช่ไหมคะ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลหรือเป็นรางวัลหรือเป็นโล่
ครับ
แต่เราต้องการพื้นที่ให้คนที่ดีที่เขาทำงานที่ทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยประพฤติปฏิบัติตนได้เป็นตัวอย่างที่ดี ได้ให้กับคนอื่นได้เห็นและเป็นตัวอย่างที่ดีสืบต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้เองเนี่ยพอเราตั้งใจแล้วว่าเราจะส่งคุณพ่อนพดลเนี่ยเป็นตัวอย่างสุจริตโมเดลเนี่ยนะคะ ได้มีการไปคุยกับคุณพ่อไหมคะว่าจะขออนุญาตส่งนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็คุณพ่อเองเนี่ยเขา เขาพูดกลับมาว่ายังไงบ้างไหมคะ
ครับก็ผมเมื่อเห็นโครงการนี้นะครับแล้วก็ได้ ลงพื้นที่นะครับ มาที่หมู่หมู่หกเพื่อมาปรึกษาคุณพ่อว่าผมอยากจะดำเนินการส่งโครงการนี้นะคุณพ่อตอนแรกท่านก็เกรงใจนะครับท่านก็เกรงใจว่ามันจะลำบากตัวผมไปมากหรือเปล่าอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
หรืออะไรต่างๆนะครับท่านเกรงใจนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมอันนี้ก็คือผมอยากเผยแพร่ความดีผมดำเนินการแล้วผมจะส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้นะครับคุณพ่อนพดลท่านก็เลยอนุญาตครับแล้วก็ยินยอมที่จะให้ตัวท่านเป็นตัวอย่างสุจริตครับเพื่อจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ที่ได้รับชมนะครับหรือผู้ที่ได้รับฟังเรื่องราวเนี่ยเป็นส่งต่อแรงบันดาลใจให้ทำความดีต่อไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะมีโครงการตัวนี้ออกมาเนี่ยค่ะ โดยส่วนตัวแล้ว คุณติวเตอร์กับคุณพ่อนพดลเนี่ย มีการพูดคุยกันหรือว่ามีการพูดถึงเรื่องของการทำงานที่ต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตไหมคะ มีการถ่ายทอดเรื่องนี้สู่กันและกันบ้างไหมคะ ยังไงบ้าง
สำหรับเรื่องการทำ ทำงานในพื้นที่ชุมชนนะครับ
ค่ะ
สำหรับตัวผมเนี่ยผมได้คุยกับทางท่านผู้ใหญ่นพดลนะครับโดยพ่อนพดลเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตัวอย่างที่ดีเนี่ยจะมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าประชาชนจะเชื่อและศรัทธาในตัวผู้นำชุมชนหรือตัวผมเองซึ่งเป็นข้าราชการที่จะลงไปดำเนินการในหมู่บ้านเราจะต้องเป็นคนที่ว่าโปร่งใสนะครับสามารถตรวจสอบได้เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะ อืม ค่ะ
ประชาชนถึงจะศรัทธาและจะพร้อมที่จะดำเนินการตามที่จะพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้นไปครับผม
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณติวเตอร์เองเนี่ยก็โดย โดยทุกวันนี้คุณติวเตอร์เองประกอบอาชีพเป็นข้าราชการพลเรือนด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของที่มาที่ไปหมายถึงว่า อ่า การทำงานร่วมกับคุณพ่อนพดลเองเนี่ย เราก็ได้เห็นถึงเหตุการณ์ที่คุณติวเตอร์ก็ได้เล่าด้วยใช่ไหมคะว่าท่านเองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็นประจักษ์แน่นอน แล้วความที่คุณติวเตอร์เองเนี่ยเป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ยมีการยึดมั่นในการทำงานในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่และการประกอบอาชีพยังไงบ้างไหมคะ
สำหรับผมแล้วนะครับผมจะยึดมั่นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับก็ขอเป็นคนดีไว้ก่อนนะครับมากกว่าเป็นคนเก่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
คือคนดีเนี่ยมันควรเป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานของการทำงาน
อืม ค่ะ
คือถ้าหากเราเป็นคนดีแต่เราไม่เก่งอย่างน้อยครับเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนแก่ใคร
อา
นะครับ
ค่ะ
แต่หากเราเป็นคนเก่งแต่เราไม่มีความดีในจิตใจนะครับ
ค่ะ
มันก็จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลรอบข้างต่อสังคมประเทศชาติต่อไปครับดังนั้นผมก็เลยมีความยึดมั่นว่าความดีจะต้องเป็นพื้นฐานเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าความเก่งครับ
อืม ค่ะ อืม ความดี อ่า มีความสำคัญมากกว่าความเก่ง ความเก่ง
ครับ
หรือว่าความสามารถเนี่ยมันสามารถที่จะพัฒนากันได้ แต่ความดีเนี่ยไม่ใช่ว่าพัฒนาไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทุกๆคนนั้นเนี่ยเขายึดมั่นเหมือนกับที่เราคิดใช่ไหมคะ หรือว่าจะทำให้สังคมนั้นเนี่ยมันเป็นสังคมที่สันติสุขได้แบบ
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันพูดกันตามตรงว่ามันก็ค่อนข้างยาก ทีเนี้ยต้องถามว่า คุณติวเตอร์เองอะมองโลกปัจจุบันเราว่าเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตกับการบริหารบ้านเมืองกับการอยู่ร่วมกันของสังคมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคุณติวเตอร์คิดว่ามันสำคัญมากน้อยมากแค่ไหนไหมคะ
สำหรับผมนะครับในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในมุมมองผมคือในการที่จะบริหารบ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเองหรือตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
การที่จะทำงานให้ประชาชนเคารพและศรัทธาได้นะครับจะต้องมีความดีมากกว่าครับเพราะจากการที่ผมได้ลงทำงานกับประชาชนในพื้นที่นะครับได้พูดคุยนะครับได้ลองสอบถามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านนะครับและประชาชนเนี่ยเขาต้องการคนที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ดีที่ดีที่จะมาบริหารประเทศชาติให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็คืออย่างน้อยเป็นคนดีได้ก่อนส่วนความเก่งก็สามารถพัฒนาได้นะครับดังนั้นผมมองว่าความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ
ถ้าเราสามารถเป็นบุคคลที่สามารถโปร่งใสตรวจสอบได้ประชาชนก็จะเชื่อมั่นในการดำเนินงานบริหารงานของเราไม่ว่าจะระดับรากหญ้าจนถึงระดับประเทศนะครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆเพราะว่าการที่ทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องที่โปร่งใสเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจจากพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะพื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็กหมู่บ้านชุมชนก็จะทำให้การเป็นอยู่นั้นเนี่ยมันมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วก็ มีความผาสุกมากยิ่งขึ้นด้วยต้องถามคุณติวเตอร์นิดนึงว่าเมื่อสักครู่เนี้ยอย่างที่เราได้บอกไปว่าคุณติวเตอร์เองก็ประกอบอาชีพเป็นข้าราชการพลเรือนสามารถบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนสังกัดใดบ้างคะ
ครับตอนนี้ผมเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการครับสังกัดอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ
ค่ะ อืมแล้วก็หลังจากที่ได้เห็นคุณพ่อนพดลเองก็เลยทำให้อ่าประทับใจเพราะว่าก็ได้ทำงานใกล้ชิดกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะซึ่งคุณผู้ฟังคะแน่นอนว่าเราสัมภาษณ์คุณติวเตอร์เนี่ยอย่างเดียวคงไม่พอเพราะว่าคุณติวเตอร์เนี่ยตอนนี้อยู่กับคุณพ่อนพดลด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะขอพูดคุยกับคุณพ่อนพดลสักนิดหนึ่งว่าท่านรู้สึกยังไงที่มีผู้ที่เห็นว่าการกระทำหรือว่าการปฏิบัติตัวของท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพ่อนพดลกันสักนิดหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับผมนายนพดลเพชรกมลครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกเป็นคุณพ่อนพดลนะคะคุณพ่อนพดลคะก็จากที่คุณติวเตอร์เนี่ยได้เสนอคุณพ่อเนี่ยเข้ามาเป็นสุจริตโมเดลหรือว่าเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตต้องถามงี้ว่าคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างว่ามีคนเห็นในสิ่งที่เราทำว่ามันเป็นสิ่งที่ปรากฏได้เห็นเด่นชัดและเป็นประจักษ์จนต้องเอามาเสนอแบบนี้อะค่ะคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกภูมิใจและดีใจอย่างมากครับที่ ยังเราทำดีแล้วยังมีคนเห็นที่จะนำไปเผยแพร่แก่
อืม
บุคคลที่ เขา เห็นการกระทำของเราแล้วเขาจะได้เอาเป็นแบบอย่างที่ดีๆครับ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อคะขออนุญาตถามหน่อยนะคะว่า คุณพ่อมีวิธีคิดหรือวิธีปฏิบัติตัวยังไง หรือว่ามีหลักอะไรในชีวิตไหมคะว่าเราต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คุณพ่อมีแรงบันดาลใจอะไรในการที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้ออกมาว่าฉันต้องทำความดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคน หรือให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังคะคุณพ่อ
แรงบันดาลใจของผมก็คือได้มาจากพ่อหลวงรเก้าที่ว่าเราจะหา คนดีทำยังไงให้คนดีมา ปกครองคนไม่ดีกับ
อืม
การที่เราอยู่ทุกวันนี้มันบางครั้งมันก็เห็นบางบางบางทีนะไม่ได้โจมตีใครบางครั้งก็หน่วยงานบางครั้งก็ไม่ไม่ไม่ค่อยซื่อสัตย์สุจริตจึงอยากจะทำให้เขาเห็นและพิสูจน์ให้ชุมชนเห็นด้วยครับ
ค่ะ อา ค่ะ ก็คือทำให้เป็นตัวอย่าง คุณติวเตอร์พูดถึงคุณพ่อว่า
ครับ
บางทีเนี่ยคำสอนมันได้ผลน้อยมากกว่าการเป็นตัวอย่าง คุณพ่อคิดเห็นยังไงกับคำคำนี้บ้างคะ
จริงครับอย่างอย่างไอ้ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนี่บางคนเนาะครับจับไมค์พูดหรือว่าข้าราชการบางคนห้ามดื่มเหล้าแต่พอวางไมค์กลับไปก็ไปดื่มเหล้าอะไรทำนองนี้ครับ
อืม อืม
แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่พอออกไปนิดเดียวก็สูบอย่างเงี้ยครับมันมันมันไม่ใช่ตัวอย่างครับอย่างอย่างอย่างน้อยแนวคิดของผมนะครับครับ
ค่ะ คุณพ่อคะ ในตำแหน่งที่คุณพ่อตอนเนี้ยปฏิบัติหน้าที่อยู่คือคุณพ่อเป็น เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านถูกต้องไหมคะ ก็คือเป็น
ครับ
เป็นเจ้า เหมือนเจ้าหน้าที่รัฐคนนึงเลยแหละ ที่เราจะต้องดูแลลูกบ้าน
ครับครับ
แล้วคุณพ่อก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคุณติวเตอร์ที่เป็นนักพัฒนาชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
หลักของการที่เราทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ครับ
อะไรคือหัวใจหลักของคุณพ่อที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนคะ
หัวใจหลักก็คือหนึ่งเราต้องรับฟังความคิดเห็น
อืม
ของทั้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 งคุณติวเตอร์ด้วยสองก็คือ ระเบิดจากชุมชนที่ว่าส่วนไหนที่มันดีคือคือประชาธิปไตยให้คนไหนที่ดีเขากล้าเสนอในสิ่งที่ดีเราก็ต้องยอมรับเขาครับ
ค่ะ ซึ่งทุกๆวันนี้คุณพ่อเองได้ผลตอบรับยังไงบ้างกับการที่คุณพ่อได้ เอ่อ ทำในสิ่งที่คุณพ่อตั้งใจ คือการที่เรารับฟังประชาชน การที่เราปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้ประชาชนได้เห็นค่ะ คุณพ่อได้รับเสียงตอบรับยังไงบ้างไหมคะ
ผมผมในในส่วนที่สิ่งตอบรับกับผมก็คือชุมชนให้ความเคารพศรัทธา
ค่ะ
ไล่ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงคนโตนะครับเยาวชน ประชาชนรวมถึงหน่วยงานหรือว่าเพื่อน ผู้ใหญ่บ้านด้วยกันเขาก็เขาก็ยังมองเราเป็นคล้ายๆกับให้เกียรติเราอะครับ
อืม เป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ ที่วันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพ่อเองที่ก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตะลุมพุกเนี่ยนะคะ อยากให้คุณพ่อเนี่ยค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟัง หรือว่าเยาวชนคนรุ่นหลังว่าทำไมเราถึงจะต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดี ทำไมเราถึงต้องยึดหลักคำว่าสุจริตเนี่ยในการที่จะดำรงชีวิตค่ะคุณพ่อ เชิญคุณพ่อเลยค่ะ
ครับสำหรับคำแนะนำหรือแนะแนวก็คือการที่ทำอย่างไรที่ถ้าคำทำว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าสุจริตไม่ว่าจะเป็นการงานหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสุจริตชนคือไม่เราไม่เอาเปรียบไม่เอารัดเอาเปรียบก็คำว่าสุจริต
ค่ะ
แล้วทุกอย่างจะผลตอบรับมาแม้จะไม่มีคนเห็นแต่แต่เหมือนพ่อนะครับอยู่ชายแดนก็ยังมีคนแอบเห็นแล้วมาส่งผลงานให้ได้รับตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่การันตีว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับ
ค่ะ อืม เป็นเขาเรียกว่าแสงสว่าง ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คือแสงสว่าง ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ก็ยังเห็นว่าเป็นแสงสว่างที่ดี
ใช่ครับ
แล้วก็ยังส่องสว่างไปในทุกๆที่อีกด้วย ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ วันนี้ที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะคะ
ครับ
คุณติวเตอร์คะ เมื่อสักครู่เนี่ยพูดคุยกับคุณพ่อนพดล ทีนี้เป็นช่วงท้ายรายการแล้วเราได้ฟังความประทับใจมากมายที่คุณติวเตอร์เนี่ยพยายามที่จะ บอกกล่าวให้กับทางรายการและก็ทางคุณผู้ฟัง พร้อมถึงเสนอผ่านทางกิจกรรมสุจริตโมเดล ต้องขออนุญาตสรุปรวมเลยว่าคุณติวเตอร์คะที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยกิจกรรมสุจริตโมเดลเนี้ย ให้อะไรกับคุณติวเตอร์คะ แล้วก็รวมถึงคุณติวเตอร์คิดว่าโครงการเหล่านี้สามารถนำไปต่อยอดยังไงต่อได้บ้างไหมคะคุณติวเตอร์
สำหรับสิ่งที่ได้จากโครงการนี้นะครับ คือ ผมเองนะครับ ก็คือได้เห็นแบบอย่างที่ดีนะครับคือได้เห็นพ่อนพดลเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
เป็นแบบอย่างที่ประชาชนเคารพและศรัทธานะครับ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งสำคัญของท่านก็คือความดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมก็จะปฏิบัติตนนะครับ ให้ตามแบบอย่างที่ดีอย่างที่คุณพ่อนพดลเป็นนะครับ เพื่อให้ประชาชนเคารพและศรัทธาในสิ่งที่ผมทำซึ่งจะทำให้หมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
พัฒนายิ่งขึ้นไปเป็นความสำเร็จ ของการดำเนินงานของผมเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนโครงการนี้นะครับ ผม เห็นควรว่าผมอยากให้มีการดำเนินการต่อในทุกๆปีนะครับ ก็คือมีการจัดกิจกรรมนะครับ รับสมัครก็คือทางนิสิตนักศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ได้เห็นเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ดีๆของบุคคลใดคนหนึ่งนะครับ ที่ดำเนินการจนเป็นแบบอย่างที่ดีละเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลที่ดีเนี่ย เพื่อที่จะ เป็นการเผยแพร่ความดีของเขาเป็นกำลังใจให้เขาที่จะทำความดีต่อไป และเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นที่ได้รับฟังหรือได้เห็น ได้มีแบบอย่างที่จะยึดมั่นว่าในการทำความดีนั้น แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น
อืม
แม้ว่าจะ ไม่มีใครชื่นชมก็ตามสุดท้ายนะครับ สิ่งดีๆมันก็จะกลับมาหาเราเองไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ
ค่ะ วันนี้ บอกได้เลยว่าเต็มอิ่ม แล้วก็ได้รับเรื่องราวดีๆจากคุณติวเตอร์ที่เป็นผู้เสนอ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลดีมากประเภทประชาชนสำหรับการเสนอนะคะ ตัวอย่างสุจริตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณติวเตอร์ คุณก่อเกียรติ ตักกศิลาพันธ์ ผู้เสนอตัวอย่างสุจริตเรื่องพ่อนพดลผู้อุทิศตนเพื่อคนตะลุมพุก วันนี้ขอบพระคุณคุณติวเตอร์มากๆค่ะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆ แชร์เรื่องราวดีๆ แล้วก็ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ไปถึงผู้คนอีกหลายๆคนทางรายการของเรา วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราได้รับฟังเรื่องราวประทับใจจากมุมมองผ่านทางผู้ที่เสนอตัวอย่างสุจริตและได้รับรางวัลดีมากอย่างคุณติวเตอร์นะคะซึ่งเรื่องราวที่คุณติวเตอร์เสนอเข้ามานั้นเองเนี่ยมันทำให้เห็นว่า คนดีแม้ว่าจะอยู่ไกลหรือจะเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยมากแค่ไหนคนดีย่อมเป็นคนดีและความดีที่พวกเขาเหล่านั้นทำนั้นเนี่ยก็ย่อมส่งผลต่อตัวเขาเองและคนรอบข้างนะคะยิ่งเกิดขึ้นกับผู้ที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบงานที่ต้องทำงานให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดว่าความซื่อสัตย์สุจริตนั้นจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ในพื้นที่ บ้านเกิดหรือพื้นที่ที่อาศัยอยู่เช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองผ่านการเล่าเรื่องราวที่อยากจะหยิบยกมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมนี้ได้สิ้นสุดลงแต่สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่คือ การเป็นตัวอย่างและข้อคิดจากคนที่เป็นตัวอย่างว่าหลังจากนี้นะคะเราจะปฏิบัติตัวยังไงเราจะอยู่ในสังคมปัจจุบันแบบซื่อสัตย์สุจริตเราจะอยู่ด้วยความดีแล้วก็รักษาความดีนั้นให้อยู่นานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังค่ะที่ติดตามรับฟังรายการของเรานะคะมาตั้งแต่ต้นจนจบค่ะสัปดาห์หน้าเราจะพูดคุยเรื่องอะไรนั้นคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัญชลีวงศ์สัมปันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ